สวัสดีครับก็ ต่อไปนะครับ อยากเช็คไมค์ก่อนนะครับอาจจะมีเสียงเมาส์นะครับก็ ต่อไปก็ผมจะสอนนะครับวิธีการนำเทมเพลตนะครับหรือนำเว็บไซต์นะครับของสภ.กุดบากนะครับไปเป็นใช้เป็นแบบ ครับแบบฟอร์มนะครับ วิธีง่ายนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปสร้างใหม่เรียงใหม่เองทั้งหมดนะครับแต่ เป็นใช้เป็นวิธีการ Copy นะครับแล้วไปแก้ไขข้อมูลเปลี่ยนรูปภาพทีหลังนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผม อันดับแรกครับให้ไปก๊อปไปเปิดในไลน์ครับผม อะไรนะครับให้เปิดไลน์นะครับอันคลิกไปเมื่อกี้นี้ไม่เกี่ยวนะครับคลิกไปเมื่อกี้นี้เปิดในไลน์นะครับมันจะมีลิงก์ที่มันขึ้นว่าเว็บสภ.กุดบากนะครับกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ครับ พอกดเข้าไปนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับแชร์กับฉันเว็บสภ.กุดบากครับ อันนี้นะคือไฟล์หน้า index นะครับที่เราจะแก้เอาไว้โยนขึ้นโดเมนตลอนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้ใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ เอา แบบฟอร์มนะครับเทมเพลตเว็บไซต์ของสภ.กุดบากไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมตัวที่เป็นสีม่วงนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกนะครับ ทำสำเนานะครับ ทำสำเนานะครับกดทำสำเนาหนึ่งทีนะครับ จะขึ้นกำลังสร้างบริเวณมุมซ้ายล่างนะครับผม นะครับ มันจะสร้างสักพักหนึ่งนะครับ มันจะทำการกับ Copy นะครับ แล้วก็นะครับทีนี้ มันจะบอกว่า สร้างในไดรฟ์ของฉันเสร็จแล้วนะครับให้ไปดูที่ ไดรฟ์ของฉันนะครับหรือ ไดรฟ์ที่เก็บข้อมูลนะครับของเมลของเรานะครับ Gmail ของเรานะครับ มันจะบันทึกไว้ใน Gmail ของเรานะครับอันนี้ถ้าแนะนำให้ใช้เป็นเมล ส่วนรวมนะครับผม หรือเมลตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าเผลอไปลบนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาใน Google Drive นะครับของเรานะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับผม มันดับเบิลคลิกเข้ามาครับทีนี้ลองแก้ไขข้อมูลครับ ผมจะใช้เป็น ภูธรขมิ้นนะครับ พอตั้งเป็นภูธรขมิ้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างครับสังเกตตรงนี้นะครับ ให้ มาที่ กด เผยแพร่นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วลองตั้งครับเป็น ชื่อโรงพักนะครับตามด้วย police นะครับเช่นขมิ้นนะครับผมใช้ KHA นะครับ KHAMIN นะครับ POLICE ขมิ้น police นะครับ ตอนนี้นะครับของผมมันซ้ำนะครับว่าผมเคยทดสอบโดยใช้ขมิ้น police ผมจะลอง เพิ่ม URL ของขมิ้น Police ไปอีก ขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ของผมใช้เป็นขมิ้น Police สกลนะครับ ผมแนะนำใช้เป็น อันนั้นธรรมดาก็ได้ครับผมเป็นชื่อโรงพักแล้ว ชื่อโรงพักตัวเองนะครับเป็น เช่นผมกุดบาก Police เฉยๆนะครับของผมนะครับ แต่ว่าอันนี้สกลนี่ผมใส่เพิ่มนะครับท่านไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับให้ใส่แค่ ชื่อ อำเภอชื่อสภ.แล้วก็ใส่คำว่า police ก็ได้นะครับทีนี้ผมแก้เพราะว่ามันซ้ำนะครับผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมก็กดเผยแพร่ครับ นี้หลังจากกดเผยแพร่นะครับให้เราลอง ดูเว็บไซต์นะครับผม ดูเว็บไซต์นะครับ นี้เราจะดูได้นะครับแต่พอ ครับเราไปดู โดยใช้ ที่อื่นครับผมมีเบราว์เซอร์อีกอันหนึ่งเนาะผมเปิดซ้อนกันไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราล็อกอิน Gmail คนอื่นดูแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าใครทำแล้วขึ้นแบบนี้แสดงว่ายังไม่เผยแพร่สาธารณะเป็นสาธารณะนะครับผม วิธีแก้ก็คือนะครับผมให้มาที่ตรงหน้าแก้ไขเว็บของเรานะครับ ให้มาที่รูปคนกับเครื่องหมายบวกครับมันจะขึ้นว่าแชร์ผู้อื่นครับ ให้เราตั้งเป็นนะครับตรงลิงก์นะครับมันจะมีคำว่าเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ มันจะมี2อันนะครับให้มาที่เว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ ตรงจำกัดนะครับ ให้เราเลือกเป็นสาธารณะ จะได้เห็นได้ทุกคนครับใครที่มีลิงก์ก็สามารถดูได้นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ กดเสร็จสิ้นนะครับอันเมื่อกี้นี้ เราก็กดดูเว็บไซต์อีกทีครับ เว็บไซต์นะครับ Copy ลิงก์เว็บไซต์มาครับ อันนี้ Copy ลิงก์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมเราจะใช้ในการนะครับคัดลอกครับแล้วเอาไว้ในไฟล์ index นะครับผมแต่ ในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการเอาลิงก์เผยแพร่เว็บไซต์ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดดูครับ กดเปิดครับ ทีนี้เราก็จะดูได้นะครับโดยที่ ไม่ไปซ้ำกับนะครับ ไม่ error นะครับไม่ error 404 เพราะว่าตอนนั้นเราตั้งเป็น ส่วนตัวไว้นะครับ นี่ก็ นะครับ อันนี้เป็นวิธีเผยแพร่เสร็จแล้วครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นอีกวิธีนี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ วิธีเอาเทมเพลตนะครับขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ตัดนะครับผมจะอัดคลิปยาวนะครับ เพื่อความเร็วรวดเร็วนะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ลิงก์นะครับลิงก์ที่ผมให้ไปนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ วิธีเมื่อกี้นะครับ อันนี้วิธีแก้ไฟล์ index นะครับ วิธี แก้ไฟล์ index แล้วโยนเข้าไปใน ฐานข้อมูลนะครับ F FileZilla นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งครับ ผมขึ้นกำลังเตรียมดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับผม อันนี้ดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ วิธีทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็ กดย้อนกลับนะครับ หรือ ไปดูใหม่อีกทีนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าข้อมูลไม่ครบหรือทำเร็วเกินไปนะครับผม